หลังจากช่วงที่แล้วนะคะ ที่ใหม่ให้คุณผู้ชมดูภาพเซเลบริตี้แบบแวบๆแหมเป็นยังไงคะน่ารักสดใสกันใช่ไหมล่ะคะ คุณผู้ชมคงอยากดูกันแล้วละสิคะว่าเป็นยังไงไปชมกันเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ คุณผู้ชม วันนี้อยู่กับแพรรี่นะคะ วันนี้รับหน้าที่เป็นพิธีกรภาคสนามกับ Thai LPGA on TV อ่าคุณผู้ชมคงสงสัยแล้วว่าตอนนี้ข้างหน้าแพรมีอะไรเต็มไปหมดเลย อันนี้เหมือนจะเป็นเครื่องหนีบเหล็กหรือเปล่าหรืออะไรสักอย่าง แล้วก็มีไม้กอล์ฟด้วยนะคุณผู้ชมอ่าตรงนี้เขาเรียกว่า Club Fitting ค่ะ คุณผู้ชมอาจจะสงสัยว่า เอ๊ะ Club Fitting นั่นคืออะไร เป็นคลับไว้ฟิตฟิตเนสหุ่นหรือเปล่าหรืออะไรสักอย่าง แต่ไม่น่าใช่ ดูจากทรงแล้วไม่น่าใช่อ่ะวันนี้นะคะ แพรมีกูรูผู้รู้เกี่ยวกับ Club Fitting โดยเฉพาะเดี๋ยวเราไปพบกันเลยค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะ ค่ะ อันนี้ก็คือพี่เกรียงไกรชื่นกลิ่นนะคะเอ่อขออนุญาตเรียกว่าช่างเกรียงนะคะยังไงเอ่อช่างเกรียงช่วยอธิบายให้ฟังหน่อยค่ะว่า
ครับ
Club Fitting นี่เอ่อคืออะไรอะคะ
ครับ อ่า club fitting คือการมาทำเกี่ยวกับด้านทุกอย่างด้าน grip ด้าน shaft
ค่ะ
หรือว่าด้าน wedge head
อืม
ด้าน lie angle
ค่ะ
ทุกอย่างคือเกี่ยวกับที่เป็นไม้กอล์ฟ
อืม ก็คือ
ทั้งชิ้นก็คือ
ซ่อมแซมอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะ
fitting ซ่อมแซมแล้วก็ ปรับปรุงให้เข้ากับ
ค่ะ
สภาพของนักกีฬาความสูงความต่ำอะไรของนักกีฬา
อืม
คือด้านที่เรามาทำที่ fitting ที่ให้กับโปรผู้หญิง ครั้งนี้ครั้งที่สามเลยนะครับ
ค่ะ
ครั้งแรกก็ที่นี่ครั้งที่สองเป็นปัญญา แล้วที่นี่ก็กลับมาครั้งที่สามเป็นที่เลคบูดอีกครั้งหนึ่ง
อ๋อ อืม แล้วอย่างนี้คืออุปกรณ์ที่ใช้ในการทำ
ครับ
fitting อย่างเงี้ยค่ะ คือมีอะไรมีอะไรบ้างคะพี่ช่วยแนะนำ
ครับผม ส่วนใหญ่
ค่ะ
ที่เรามา บริการให้นักกอล์ฟก็มี grip ของญี่ปุ่นเป็น
ค่ะ
grip ซิลิโคนผสมซิลิก้า ตัวเดียวของญี่ปุ่นที่เรานำเข้ามา
ค่ะ
มาบริการให้โปรเพื่อให้สปอนเซอร์กับโปรคือไม่คิดเงินสตังค์เลย
อืม ค่ะ
ครับผม
ค่ะ แล้วอย่างนี้เออพี่ช่างเกรียงนี่เป็นถือว่าเป็นกูรูเป็นกูรูผู้รู้เกี่ยวกับเอ่อ
ใช่ครับ
club fitting เลยอย่างนี้พี่ช่างเกรียงคือทำด้าน
ครับ
club fitting มานานหรือยังอะคะ
สิบสี่สิบห้าปีแล้วนะครับ
อืม ถือว่านานมาก
ครับผม ครับ
ค่ะ
คือเราทำ fitting มาจนที่เราจะรู้รู้ทุกอย่างว่าคนไหนควรจะแบบใช้ลักษณะลายเท่าไหร่ หรือว่าน้ำหนัก swing weight เท่าไหร่ออกมาคือ
อื ม
เราดูจากที่เราประสบการณ์ที่เราเราเราทำมาเกี่ยวกับด้านนี้
อืม ค่ะอ่าพี่ช่างเกรียงคะในเบื้องต้นนะคะสำหรับคนที่สนใจที่อยากจะทำ club fitting เนี่ยค่ะ จะต้องอามีความยากง่ายแค่ไหน หรือจะต้องฝึกฝนเริ่มจากอะไรเป็นอันดับแรกค่ะ
อ๋อ ของผมประสบการณ์ก็คืออ่าเราต้องใส่ใจในทุกอย่าง เราต้องดูว่าลักษณะของนักกีฬาแข็งแรงไหม ตัวใหญ่ไหมสูงไหม แล้วก็เราต้องดูจากทุกอย่าง ไม่งั้นเราต้องมีเครื่องเช็คเช็ค head speed หรือว่าอะไร ความแข็งแรงของอ่านักกีฬาด้วย แต่ส่วนใหญ่ที่ผมทำให้กับนักกีฬาทั่วไปก็คือเข้ามาหาเลย แล้วก็จากประสบการณ์คือเราเราเราไม่ได้เรียนมาแต่ว่าเราเราจากประสบการณ์ของเราเลย
ค่ะ
เราทำมาสิบห้าปี ส่วนใหญ่นี่เราต้องใส่ใจทุกอย่าง เรารู้ทุกอย่างที่เกี่ยวกับกอล์ฟว่าตัวไหนก้านควรจะน้ำหนักกี่กรัม
ค่ะ
ควรจะทำให้นักกอล์ฟอ่า speed เท่าไหร่คือความเร็วอะไรหลาย ๆ อย่าง แล้วเราต้องอ่าศึกษาเราต้องเล่นกอล์ฟเราต้องรู้จัก เราต้องใช้ความพิถีพิถันทุกอย่างจากก้านที่เราต้องออกไปให้ลูกค้าดูเราก็ต้องต้องออกไปทดสอบเองว่าควรจะตีแค่ไหน เราก็ต้องเล่นกอล์ฟด้วยเป็นด้วยครับ
ค่ะเอ่อในการทำ fitting เนี่ยค่ะเวลาเราเอาไม้มามาทำเนี่ยค่ะคือจำเป็นไหมคะว่าต้องเปลี่ยนไม้ทั้งอันเลยหรือว่ามีวิธีการยังไงอะคะพี่
จริงๆแล้วถ้าอืมส่วนใหญ่ ของที่ทำมาเสร็จสมบูรณ์แบบเนี่ย ส่วนใหญ่เนี่ยประกอบที่เมืองจีนแล้วก็ ผลิตที่เมืองจีน ทุกอย่างก็คือจะเป็นใบเหล็กก้านแต่ว่าเป็นแบรนด์ original ไม่ใช่ก๊อปปี้ แต่ทั้งนี้ทั้งนี้ทั้งนั้นคือก้าน ก็ทุกคนก็ตีได้หมดนะครับแต่ว่าคือ มันจะไม่เข้ากับวงของตัวเอง ก้านอ่อนไปแข็งไปอย่างเงี้ยอะไรอย่างงี้ เราก็ต้องมา fitting ให้ให้เขาคือ มาเช็ค speed เช็คความเร็วของของวงสวิงว่า ตีแรงไหมตีเบาไหมแล้วก็ เราก็เลือกเลือกก้านที่ดีที่สุดให้ให้เขาได้ตีได้ happy ส่วนใหญ่ลูกค้าที่ทำก็ happy แล้วตีได้ระยะขึ้นทุกคนแล้วก็ตีได้ตรงขึ้น ที่ ลูกค้าของผม ที่ Transview ครับที่ไปทำนะครับ ครับ
แล้วการเป็น club fitting เนี่ยการเป็น club fitting ที่ดีอะค่ะพี่จะต้องแบบ จะต้องเป็นอย่างไรเอ่ย
คือจะต้องจริงใจกับลูกค้า
อ๋อค่ะ
คือไม่โกหก
ค่ะ
คือเราทำด้วยใจเราต้อง ทุกอย่างที่ทำที่บอกลูกค้าเนี่ยต้องเป็นความจริง โกหกไม่ได้ <laughs> แล้วก็หลอกลูกค้าไม่ได้ลูกค้าเขาจะรู้ครับว่าเขามาทำเนี่ยดีขึ้นไหมหรือว่า
ค่ะ ค่ะ
หลักจริงๆต้องจริงใจด้วยกับลูกค้าอย่าเอาแต่ว่า
ค่ะ
จะขายของอย่างเดียวจะหลอกไม่ใช่เราต้องเอาที่ของที่ดีที่สุดให้ลูกค้า
ค่ะ
ครับ ลูกค้าจะ happy แล้วก็กลับมาบ่อยๆใช้บริการครับ ครับ
โอเคงั้นอ่าท้ายสุดอยากจะให้พี่ช่างเกรียงช่วยแนะนำ อ่าเกี่ยวกับ club fitting ให้กับนักกอล์ฟหรือว่าอ่าผู้ที่กำลังเริ่มเล่นกอล์ฟอะค่ะ
อ๋อ ส่วนผู้ที่เริ่มเล่นใหม่ๆเนี่ย ก็ผมแนะนำต้อง ใช้อุปกรณ์ที่ซื้อมาเนี่ยให้ได้คุ้มค่าที่สุดก่อน
ค่ะ
แล้วทีนี้ถ้าเราตีขึ้นมาระดับอีกระดับหนึ่งคือสามารถที่จะทำคะแนนได้ค่อนข้างดีแล้วแต่ทำไมเหล็กเราถึงตีแล้วลูกไม่ตรงสักทีเราค่อยมาทำ fitting ครับไม่ต้องรีบทำแต่แรกครับไม่ต้องครับ
ไม่ต้อง ค่ะอ๋อไม่จำเป็น
ไม่ต้องจำเป็นครับครับ
ค่ะสุดท้ายนี้อยากจะให้พี่ช่างเกรียงช่วยแนะนำร้านนะคะ ที่ได้ยินว่าอยู่ที่อาคารธานิยะนะคะ เผื่อว่าจะมีคนที่ที่สนใจนะคะ
ครับผมก็ติดต่อที่ร้านทาสวิลกอล์ฟที่ธนิยะพลาซ่าชั้นหนึ่งนะครับ เบอร์โทร ศูนย์ สอง สอง สาม หนึ่ง สอง หนึ่ง หนึ่ง สาม ครับ
คือคือตัวพี่ก็อยู่ที่ที่นั่นเลยป่ะคะ
ประจำครับอยู่ที่นั่นเลย ประจำอยู่ที่ร้านเลยครับผมก็มีอะไรเข้าไปปรึกษาได้ครับ
ได้
ครับผม
สำหรับคุณผู้ชมนะคะ ถ้าใครสนใจอยากจะนำไม้กอล์ฟของตัวเองนะคะ ไปที่ Club Fitting ก็อย่าลืมไปที่อาคารธานิยะนะคะ ก็จะเจอกับพี่ช่างเกรียงคนนี้นะคะ บอกได้เลยมาจาก Thai LPGA on TV นะคะ โอเค ยังไงท้ายสุดนี้ค่ะขอบคุณมากเลยค่ะพี่ช่างเกรียงที่มาให้ความรู้กับเรามากมายเลยเกี่ยวกับ Club Fitting นะคะงั้นขอบคุณมากค่ะ
ครับ
สัปดาห์หน้ามาพบกับช่างเกรียงกันต่อ มาดูกันซิว่าวิธีการ fitting ต้องใช้อุปกรณ์อะไรกันบ้าง ห้ามพลาดนะครับ
ค่ะคุณผู้ชมวันนี้ก็หมดหน้าที่ของแพรรี่ไปแล้ว แต่ว่าคุณผู้ชมอย่าเพิ่งเปลี่ยนไปไหน เดี๋ยวช่วงหน้าเราจะมีสาระดีๆนะคะ คุณผู้ชมไปเจอกับพี่ปีใหม่ได้เลยค่ะสำหรับช่วงนี้แพรบ๊ายบายค่ะ
อือหือเผลอแป๊บเดียวเนี่ยจะหมดเวลาแล้วนะคะสำหรับช่วงหน้าใหม่จะมีเคล็ดลับดีๆสำหรับช่วง Tips and Trick ห้ามพลาดนะคะ
สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่กับช่วง Tip and Trick กับปูออมนะคะ
และช่วงหน้านะคะโปรออมจะมาแนะนำเคล็ดลับและเทคนิคดีๆในการระเบิดหลุมทรายกันนะคะลีลาท่าทางจะเป็นยังไงอดใจรอสักครู่นะคะ
ร่วมชม ร่วมเชียร์ ร่วมเป็นกำลังใจให้กับเหล่านักกอล์ฟสาว กับกอล์ฟทัวร์นาเมนต์ที่ได้รับความนิยมที่สุดในวงการกอล์ฟไทย The Third Singha-Sat Thai LPGA Championship สองพันสิบสอง เริ่มสวิงวันที่ ยี่สิบเจ็ดถึงยี่สิบเก้า มิถุนายนนี้ ติดตามชมได้ในรายการ Thai LPGA on TV สนับสนุนโดย